คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงครับ นะคลิปนี้นะครับผมจะมาย้ำนะครับที่ท่านผู้ชมเคยขอมาครับให้เล่น bet 50และก็ให้หมุนฟรีเข้าฟรีสปินเองนะคือผมเคยทำไปแล้วแต่รอบก่อนนั้นภารกิจเราล้มเหลวนะครับภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะและก็รอบนี้นะครับผมขอกลับมานะครับกับทุน 3,000 นะครับทุกคนและเล่น bet 50ให้เข้าฟรีสปินเองนะครับ มาลุ้นกันครับว่ารอบนี้จะได้หรือไม่ได้นะครับนะก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเราไปลุยกันทุกคนจะได้หรือไม่ได้ไปด้วย อ่ะโอเคครับทุกคนมาครับ 3,000 ทุน 3,000 กับ bet 50 นะ ไปครับ ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะรอบก่อนเคยทำไปแล้วครับแต่ภารกิจผมไม่สำเร็จนั่นเองนะ พอมาดูรอบนี้นะครับทุกคนว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ออโต้ ไปก่อนครับ10รอบ เหมือนเดิมครับ วิธีการเช็คนะครับ โอ้จริงๆเราจะเช็คด้วย bet 1 บาทก็ได้นะครับแต่คือผมเอา bet 50เลยเพราะว่ายังไงเราก็จะมาเล่น bet 50อยู่แล้วนะครับ ก็จ่ายดีอยู่นะทำเป็นเล่นไป เฮ้ยแปะนอนมาเว้ย170ได้อยู่ได้อยู่ มา พัดมา ชิงจับชิงแถวแรกไม่มาว่ะ อ่ะหมดไปแล้ว10รอบนะครับ ไป แต่รอบนี้จะกดอดโทโบด้วยนะครับ10รอบเหมือนเดิมไปครับ แล้วก็เรามาดูนะครับทุกคนว่าแบบไหนจ่ายดีกว่ากันนะครับเราก็เล่นแบบนั้นไปนะ ก็ จ่ายอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่ เท่าไหร่ <laughs> โอ้โหแปะนอนมาเหมือนกันเลย570แต่รอบนี้มันจ่ายเยอะกว่าอีกครับไปอะไรอยู่ จบนะครับทุกคน ก็ได้อยู่นะแต่ผม น่าจะเล่นแบบออโต้เปิดเทอร์โบนะครับไป30รอบอีก บอกแล้วนะครับ คือเราจะเล่นจนกว่าจะเข้าฟรีสปินนะครับเข้าฟรีสปินเมื่อไหร่เราหยุดนะครับ เพราะว่าแน่อย่างที่บอกไปครับเคยทำท่านผู้ชมขอมานะครับและก็เคยทำไปแล้วแต่ภารกิจเราไม่สำเร็จไง เราก็ต้องมาทำให้สำเร็จตามที่ท่านผู้ชมขอมานะครับแต่ตอนนี้มันไหลไหมไม่ไหลนะ ก็จะไหลให้ เปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ K ไปสิครับ ไปครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มีช่อง ไรอันคิงนะครับ2ช่องแล้วนะครับ ช่องหลักก็คือช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องที่2เป็นช่อง ไรอันคิง V2 นั่นเองนะจะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เป็น EP นะครับเป็น EP ไปนะครับ เกมในแต่ละเกมนะครับก็ฝากติดตาม ทั้ง2ช่องด้วยนะครับ หมดไปครับทุกคนโอ้โห370ไม่เต็มหน้าจอเลย สุดท้ายไม่เข้าไป อีกกี่รอบดี 30ไป30ก็30ทุกคน บอกแล้ว จนกว่าเข้านะ เข้าเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นไม่เข้าก็ หยุดอ่ะหาว่ามันมาโอเคแล้วแต่ตอนนี้ ชิงฉับชิงเต็มแผงไปก่อน 3,000 เฮ้ยเห็นไหม 3,000 ทุกคนชิงฉับชิงเต็มแผง850มันแตกนอกว่ะ มันไม่เข้าฟรีแต่มันแตกนอกว่ะ ดีเว้ย ก็ยังดีแปะนอนมาอีกแล้วเฮ้ยรอบที่3เลยนะ เฮ้ยทุกคน ไม่เข้าแต่แตกนอกว่ะ <laughs> มา เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเว้ย แต่ อาจจะเร็วนะครับเพราะว่าเรากด เทอร์โบสปินนะครับทุกคน ไปจนกว่าจะได้นั่นแหละ เอาให้ได้ไม่ได้เอาให้ได้จนกว่าจะได้ ปลา ต่อด้วยอั่งเปาครับ มา แต่ไม่มีท่าทีว่าจะเข้าเลยนะ <laughs> ยังไม่มีให้ลุ้นนะครับว่าจะเข้ามา3ตัวอะไรไม่มีลุ้นเลยตอนเนี้ย ไป50รอบ บอกแล้วจนกว่าจะได้นะ เราเอ๋ยเต็มแผงไป ชิงจับชิงว่าไงชิงจับชิงไม่มาครับแต่ไหลอยู่ชิงจับ ชิงยังไม่มาชิงจับชิงแถวเล็กหน่อย ชิงจับชิงมาครับไปไม่มีลุ้นแล้วมาวะ มีลุ้นไว้ ตึบตึบไม่เข้าแต่ยังลุ้นอยู่ ว่าไง ว่าไงไม่ ไม่เข้า <laughs> โอ้ถือว่า มีลุ้นอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีลุ้นดีกว่า เดี๋ยวมันต้องเข้าทุกคนมันมาแบบมันเริ่มมาแล้วไง มันเริ่มมาแล้วไงเล่นแผงไว้ก่อน คิว ตึบ ว่าไงคิว ไป แปะนอนมาอีกแล้วรอบที่4อะไรครับเนี้ย แปะนอนมา4รอบทุกคน แต่หลายคลิปแล้วที่ผมทำมาเนี่ยแปะนอนมา 3-4 รอบ5รอบ แต่ ที่ต้องการคือเพราะว่า คลิปนี้ครับเรามีภารกิจก็คือเล่นเป็น50ให้เข้าฟรีเองไง เราต้องทำตรงนั้นเว้ยเอ้ยเข้าว่ะเข้าว่ะเข้าแล้วดิไม่ได้เข้าเข้าแล้วฟรีสปินน่ะ เข้าแล้วเว้ย ไป ได้เลยเว้ยแบต50เข้าฟรีสปินนะครับ แตกไม่แตกเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะ ไม่กดแล้ว8คูณ8นี่แหละแบต50เอ้า คือเขาขอมานะครับ ให้เล่นเบ็ด50ไงทุกคนให้เข้าเองไงก็เข้าไงแต่เขาไม่ได้บอกว่าให้เราหมุนเท่าไหร่ครับ <laughs> ถูกไหมถูกไหมล่ะ แต่ว่าเข้ามาเขาขอมาไม่ขอไปเขาขอมาให้หมุนเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จะได้หมุนแต่นี่ก็ไม่ได้ขอมา ก็เอาไม่ต้องหมุนไง <laughs> แตกนะทำเป็นเล่นไป1,000 กว่าบาทนะ8คูณ8เปิน2,240ไป อีกสุดท้ายครับ ประทัด จบครับทุกคน เข้าฟรีเบ็ด50นะ8คูณ8แตกมา1,640ทุกคน ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป อ่ะเอาให้จบเอาให้หมด10รอบนี้แล้วกัน โอ้ยชิง เอาให้หมดนะครับเอาให้หมด อีกนิดเดียวแล้ว4รอบท้าย จริงประทัดครับต่อด้วยอั่งเปาไป สุดท้ายหมดแล้ว อ่ะ โอเคครับ หมดแล้วทุกคน นะก็ มาสรุปเลยกันนะครับคลิปนี้ผมมาย้ำนะครับมาล้างแค้นไม่ใช่ล้างแค้นเดี๋ยวมาย้ำที่เล่นเบท50ไปรอบก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ 2-3 คลิปที่ผ่าน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือผมเล่นถ้ามีขอมาให้เล่นเบท50ให้เข้าฟรีเองนะครับผมทำไม่สำเร็จแล้วก็ เอาผมก็เลยเอากลับมาทำใหม่ครับนะแล้วก็มันก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนเข้าฟรีสปินให้แล้วก็ผมกดไม่ได้กดเลยคือได้8คูณ8ก็กดเล่นเลยได้กำไรมาได้แตกมาประมาณ 1,600 นะครับ นะก็ถือว่าภารกิจเราทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ผมพาทุนมาที่ 3,000 นะครับได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับแล้วก็รอบนี้ก็ได้กำไรมาด้วยก็ถือว่าโอเคแล้วครับภารกิจสำเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยโอเคมาก <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ